ภายนอก ที่นอกเหนือจาก เอฟ ซี ของเรา เขาจะมาจากคำค้นหา แล้วดูค่ะ ว่าเขาค้นหาคำว่าอะไรถึงเจอช่องมาดามบ้านนาสวีเดนทุกคน ไปดูพร้อมกัน เขาค้นหาคำว่าอะไรถึงเจอวัน นี่นะคะ หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ ไปแล้วนะคะ สองหน้ากระดาษ เอ สี่ ไปแล้วนะคะ เข้าสู่สามหน้ากระดาษ เอ สี่ ไปแล้วนะคะ สามแล้วนะ สี่หน้ากระดาษ เอ สี่ ไปแล้วนะคะ ห้าหน้ากระดาษ เอ สี่ ไปแล้วนะคะ เอายังไม่จบยังไม่จบ หกหน้ากระดาษ เอ สี่ ไปแล้วนะคะ ดูค่ะ ว่าทำไมวันถึงได้รายได้ขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ อุ้ยกราบกราบกราบรัตนดี หายไปไหน หายไปไหนมานะคะ เจ็ดหน้ากระดาษ เอ สี่ ไปแล้วนะคะทุกคน ดูค่ะ คำค้นหาช่องของวันนะคะ ดูดู วันขอเรียกว่า สิบ หน้ากระดาษ เอ สี่ ค่ะ ยังไม่จบเลยทุกคน ทุกคนดู แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ว่าทำยังไง แล้วเราดูช่องตัวเราเองก่อนค่ะ อยู่กับวันตอนนี้ ยี่สิบ คน ยี่สิบ ช่อง ใครมีมือถืออีกหนึ่งเครื่อง หรือออกไปจากไลฟ์สดนี้ก็ได้ค่ะ ไปนับมาซิเรามีกี่หน้า เอ่อ เรามีกี่คำนะคะ ดูของมาดามบ้านนานสวีเดนนะคะ ยังไม่หมดเลยพี่น้อง โอ้ย ทุกคนดูตรงนี้ ตัววิ่งมันอยู่ตรงนี้ เห็นสัญลักษณ์ตัววิ่งไหมคะ วิ่งมายังไม่ถึงครึ่งเลยทุกคน อ่ะ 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 วันไปให้จบก่อน เนี่ยนะคะ ดูคำค้นหาช่องวันของเดือนนี้นะคะ เนี่ย เป็นยังไงคะทุกคน มีทั้งภาษาญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามอะไรมาด้วยเยอะแยะเลยค่ะ ภาษาลาวก็มานะคะ เราจะปังและเราจะดังได้ มันอยู่ที่การสร้างคำค้นหา แล้วคำค้นหาตรงนี้มาจากไหนนะคะ คำค้นหาตรงนี้มันมาจากสองเหตุผลค่ะ คือหนึ่ง มีประโยชน์กับช่อง <laughs> เดี๋ยวนะ พูดด้วย พูดด้วยเขียนด้วย เขียนผิดเลย คำที่มีประโยชน์กับช่อง ขอใช้ลายมือแพทย์นะคะ มันก็จะเป็นชื่อช่องและคอนเทนต์ที่เราทำกับไม่มีประโยชน์มาจากไหน ไม่มีประโยชน์มาจากคลิปดัน แล้วก็ระบบดัน ทุกคนบางคนบางช่องจะเจอเหตุผลนี้ค่ะ เหตุการณ์แบบนี้ค่ะ คือในคำค้นหาของเราตรงเนี้ย มันจะมีคำที่ไม่เกี่ยวกับช่องเรา มันมาจากไหน ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเองก็มีค่ะ มันมาจากการที่ระบบดันคลิปเรา ยกตัวอย่างเช่น มีใครก็ตามใครก็ตามคนหนึ่งไปดูคลิปมวยไทยอยู่นะคะ มวยไทยอยู่กำลังดูกำลังดูคลิปนี้ปั๊บ ระบบดันคลิปเราค่ะ เมื่อเราทำคลิปให้ระบบดัน ระบบก็จะดันแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เอาคลิปเราเนี่ยไปเล่นท้ายคลิปมวยไทย ต่อด้วยคลิปป้าสุชีวิตติดทะเล คำค้นหาของป้าสุก็จะเป็นคำว่ามวยไทยอยู่หนึ่งในนี้ค่ะ มันมาได้ยังไงครู ก็เพราะว่าระบบดันคลิปเราไปเล่นต่อจากคลิปมวยไทย คนดูไม่ได้กดดูคลิปป้าสุชีวิตติดทะเล คนดูกดดูคลิปมวยไทยด้วยคำว่ามวยไทยวันนี้ คอนเทนต์ที่ระบบดันคือมวยไทยวันนี้ พอ YouTube ดันคลิปป้าสุเล่นต่อเนื่อง คำว่ามวยไทยวันนี้ซึ่งเป็นคำค้นหาที่คนคนนั้นกำลังดูอยู่ ติดเราทันทีค่ะ ติดช่องป้าสุชีวิตติดทะเลแล้วมวยไทยอยู่ในช่องเรา ถ้าสมมุติว่าป้าสุกากมากๆเลย ในช่องป้าสุมีแต่คำกากๆ มันดันคำว่าป้าสุชีวิตติดทะเลขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ดันคำว่ามวยไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับสองจบเลยค่ะ ช่องป้าสุถูกจัดเป็นช่องมวยไทย แล้วสิ่งที่มาดามบ้านนาสวีเดนทำอยู่คืออะไร วันแยกคำดันออกเป็นสองคำ คือหนึ่งคอนเทนต์และชื่อคลิปทุกคนฟังนะ วันเลยทำคลิปที่ชื่อว่าการตั้งชื่อคลิปให้มีประโยชน์ที่สุด ออกมาให้ทุกคนทำตามแล้วนะคะ นั่นคือสิ่งที่วันทำค่ะ ในการเปิดช่องมาดามบ้านนาสวีเดนของวันนะคะ คลิปนั้นคือคลิปไหนทุกคนใครที่มาดูตอนนี้